เวฟร้อยสิบ i สองพันยี่สิบสอง มาดูกันว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง ตัวรถประมาณนี้นะ เป็นรถตัวใหม่ไมล์ดิจิตอล นะ ตัวเครื่องก็ body ก็ทรงก็โอเคนั่นแหละ ตัวรถ body แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ย เรามีงบประมาณเนี่ยลูกค้าให้มาจัดเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทนะครับ มาดูกันฮะ ตัวเครื่องนี่เรารื้อหมดแล้ว เครื่องเป็น standard เดิมๆทุกอย่างเลยนะ สิ่งที่เราจะทำคืออย่างแรกเลยคือเราจะตีปอกใหม่นะ ลูกเดิมมันจะประมาณ สี่สิบกว่ามิล อันนี้ตัวใหม่นะ ตัวใหม่นี่เราจะตีปอก ตีปอกใหม่ทำลูก ห้าสาม นะครับ หัวนูน แล้วก็วาล์ว วาล์วสี่วาล์วเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจ รอบนี้ขอเป็นสองวาล์วแบบสองวาล์วเต็มๆก่อนแล้วกันนะไอ้ทำวาล์วใหม่บนล่างเลย ไล่แคมไล่องศาใหม่ทุกอย่างนะครับ สปงสปริงวาล์วจะจัดระบบเซตแบบลูกสเต็ปห้าสามเลย มีลิ้นมีอะไรมีลูกเนี้ยลูกเดิมๆเล็กนิดเดียวฮะมาดูครับเหมือนกับเวฟร้อยเลยฮะเว็บนิดเดียวครับนี่อะไรทุกอย่างในเครื่องนะครับ ก็โดยโดยรวมน่าจะประมาณนี้คันนี้เนี่ยเราเตรียมงบไว้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท แต่ลูกค้าต้องการร้อยสี่นะครับร้อยสี่ดันโลนะครับร้อยสี่แบบ ก็วิ่งวิ่งวิ่งต้นกลางปลายได้หมดอ่ะพร้อม remap กล่องพร้อมท่อพร้อมอะไรทุกอย่างนะ แต่ทีเนี้ยในหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยลูกค้าขอเป็นสเต็ปเครื่อง สเต็ปท่อส่งงานร้อยสี่จบไปแล้วนะครับ หลังถนนแล้วก็วิ่งยาวได้ด้วย แล้วก็ขอเป็นอ่าใส่ไฟแต่งด้วย นี่มาดูไฟแต่งนะ ไฟแต่งต้องการแบบ ในงบหมื่นหนึ่งขอเป็นไฟแต่งสวยงาม แล้วก็ปรับด้วยโทรศัพท์มือถือ เปลี่ยนสีปรับสเต็ปจากโทรศัพท์มือถือ ก็มาลุ้นดูก็ว่ามันจะทำในงบหมื่นหนึ่งได้ไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าขอไว้คือปั๊ม ปั๊มหน้าของนี้เป็นตัวเดิม ลูกค้าต้องการใส่ตัวนี้ตัวสี่ port บิ๊กตัวนี้ ตัวนี้นะครับ นี่สี่ port ตัวนี้ ก็คือเป็นปั๊มนิชชินสี่ port พร้อมขาจับเรียบร้อย ในงบหมื่นหนึ่งจะได้ทำเครื่อง จะได้ปั๊มล่างสี่ port นิชชิน แล้วก็มีไฟปรับแอป ปรับสีปรับระบบวิ่ง setting จากแอปมือถือเลย เรามาดูกันว่าหมื่นหนึ่งจะไหวหรือเปล่า คันนี้รับรถมาวันนี้เลยนะ เมื่อวานรับเมื่อวานก็รื้อวันนี้ วันนี้ก็รีวิวรับรถให้ดูก่อนแล้วกัน แล้วก็มาตามดูในช่วงเวลาที่เราจะไปอัพคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน ส่วนใครที่จะเอารถมาทำโปรโมชั่นเดือนบวชยังไงก็เร่งหน่อยแล้วกัน เพราะช่วงนี้รับงานเยอะมาก โอเคนะครับ ผมช่างแฟลตยะลา รอดูคันหน้าต่อ สวัสดีครับ